สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nan Khanann นะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านนั่งรถไฟไปจังหวัดหนองคายในราคา 213 บาท จากกรุงเทพมหานครไปจังหวัดหนองคาย ชั้น 3 ขบวนที่ 133 ตามเวลาแล้วออกจากกรุงเทพ สองทุ่ม45 ถึงหนองคาย 7:55 นะครับ ระยะทางของรถไฟขบวนนี้ถึงจุดหมายปลายทางหนองคายก็ 621 กิโลเมตรครับ ผ่านวิวสวยๆ งามๆ หลายที่นะ เช่นวิวแถวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ซึ่งผมเลือกเดินทางตอนกลางคืนคงไม่ได้เห็นอะไรชัดมากนะ ก็ให้ลมตีหน้าไปแล้วกันครับ เจอกันที่หนองคายแล้วกันนะครับ ไป ผมจะพยายามถ่ายบรรยากาศตอนกลางคืนถึงยามเช้าเท่าที่ถ่ายได้นะครับ
น้ำ10 บาทโค้กเป๊ปซี่กาแฟค่ะ อะไรดี น้ำส้ม20สถานีเดียวนะคะ เราไม่ได้ติดทางไกลนะคะ น้ำ10 บาทจ้า ยาดมลูกอมเรียกได้นะคะ เอาอะไรดี น้ำไหมคะ โค้กเป๊ปซี่กาแฟนะคะ น้ำ10 บาทจ้า สถานีเดียวนะคะ เราไม่ได้ติดทางไกลนะคะ น้ำ10 บาทเรียกได้ค่ะ
รถไฟชั้น 3 นี่ก็จะนั่งได้เบาะฝั่งละ 2 คนนะครับ ถ้านอนแบบเหยียดขาหรือเหยียดตัวอาจจะไม่ได้สะดวกเท่าไหร่แต่นั่งหลับก็พอได้อยู่ครับ แต่ถ้าถามถึงบรรยากาศฟินที่สุดครับ แจ๋ว สวัสดียามเช้าบรรยากาศดีๆ ดินแดนที่ราบสูงภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ วิวที่เห็นอยู่นี้ก็น่าจะเป็นเขตจังหวัดขอนแก่นอยู่นะครับ มุ่งหน้าไปอุดรธานีนะ ก็ บรรยากาศยามเช้า ดีครับ แล้วก็ ผมได้นอนประมาณไม่น่าถึง3ชั่วโมง เพราะว่าตื่นเต้นครับ ไม่ได้มา ภาคอีสานก็เกือบปีนะ ส่วนตัวชื่นชอบภาคนี้อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงอีสานผมชอบฟังครับ แล้วก็ สถานที่ท่องเที่ยวหรือสถานที่สายมูเตลูก็น่าสนใจครับ ถึงแล้วครับสถานีหนองคาย ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีหนองคายแล้วนะครับ แล้วก็ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นมาตรการ โควิดนะ ข้างหลังมาตรการตรวจโควิด และ รถมอเตอร์ไซค์เช่าพี่หนุ่ยที่หลายคนเคยใช้บริการครับ
อ๋อเต็มใบก็ได้ครับ เอาเต็มใบก็ได้ครับเต็มใบแล้วกัน อันนี้ใช้เอกสารอะไรบ้างครับพี่
ถ่ายรูปบัตรครับ
ครับครับ
แล้วก็ตังค์ไว้1,000
ได้ครับ
แล้วผมก็มาเช็คอินที่โรงแรมไวท์อินหนองคายนะ เอาของมาเก็บไว้ก่อนแล้วค่อย กลับมานอนทีเดียวครับ ห้องก็สะดวกสบายกว้างขวาง เหมาะสมกับราคานะครับ600 บาท นั่งพักไม่เกิน10นาทีก็ไปกันต่อเลยครับ ไป
โทรหาเพราะว่าคิดถึง ไม่ใช่ขอคุยน้อยหนึ่งจบเรื่องงาน
ออกจากตัวเมืองหนองคาย ผมใช้เส้นทางผ่านอำเภอท่าบ่อ ศรีเชียงใหม่ แล้วก็อำเภอสังคมนะครับ ก็จะเป็นเส้นที่เลียบริมโขงเลยครับ บรรยากาศในยาม ปลายเดือนมกราเกือบเข้ากุมภาพันธ์นะ ตอนสิ้นเดือนมกราถึงเข้ากุมภาพันธ์ก็จะหนาวตอนเช้าแล้วก็ตอนสายๆก็ เริ่มร้อนแล้วครับ แต่ว่าไม่ได้ร้อนมาก ลมจาก น้ำโขงพัดก็ตีเย็นหน้าอยู่นะครับ โซนนี้เขาก็เขียนติดว่าโซนป่าสักริมโขงนะครับ ก็จะเป็นป่าต้นไม้สักที่เรียงตัวกันสวยงามนะ
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่รอยต่อระหว่างอำเภอศรีเชียงใหม่กับอำเภอสังคมนะ เดี๋ยวเราจะไปวัดถ้ำดินเพียงกันนะครับ หรือวัดถ้ำศรีมงคลนะ ก่อนที่เราจะกลับมาวัดหินหมากเป้งนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ ริมรั้ว วัด หินหมากเป้งหลวงปู่เทศเทศรังสีนะครับ แต่ว่าทางข้างหน้าเรานี่จะเป็นทางไปอำเภอสังคมนะครับ ไปต่อกัน
จากนี้ไปประมาณ 40 กว่าวินาทีจะเป็นช่วงกล้องสั่นนะครับ ถ้าใครเวียนหัวกอข้ามได้เลยนะครับ เส้นนี้ก็จะเป็น เส้นจากอำเภอศรีเชียงใหม่ไป อำเภอสังคมนะครับ เป็นช่วงเลียบริมโขงที่มีบรรยากาศดีงามอีกหนึ่งช่วงนะครับ ก็ ตรงไปเรื่อยๆเลยสามารถถึงจังหวัดเลยหรือ อำเภอเชียงคานได้เลยนะครับ เดี๋ยวมีแก้ตัวช่วงขากลับที่กล้องไม่สั่นนะครับ ปะมุ่งต่อกันไปอำเภอสังคมครับผม ถึงอำเภอสังคมแล้วครับ ทางนี้ ก็จะเป็นทางที่มุ่งตรงสู่วัดถ้ำศรีมงคลหรือวัดถ้ำดินเพียงนะครับ ประวัติวัดถ้ำดินเพียงจากเว็บไซต์ไปด้วยกัน .com นะครับ วัดถ้ำดินเพียง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย เป็นสถานที่ที่มีเรื่องเล่าและตำนานที่เกี่ยวกับพญานาค ภายในถ้ำมีน้ำชื้นอยู่ตลอดเวลา และมีลักษณะเป็นโพรงลอดผ่านเข้าไปได้ อีกทั้งยังมีจุดที่เชื่อมต่อกับลำน้ำโขง ชาวบ้านเชื่อว่าถ้ำแห่งนี้เคยเป็นสายทางที่พญานาคใช้เดินทางไปสู่เมืองบาดาล โดยภายในถ้ำมีการติดไฟนีออนสีต่างๆ กระทบกับช่องและโพรงภายในถ้ำยิ่งทำให้ดูมีความสวยงามและอัศจรรย์ยิ่งขึ้น ถ้ำแห่งนี้ถูกค้นพบโดยบังเอิญเมื่อปีพ.ศ. 2530 จากชาวบ้าน ลุงคำสิงห์ เกตสิริ เจ้าของพื้นที่ ซึ่งต่อมาได้มอบที่ดินสร้างวัดจนกลายเป็นวัดถ้ำศรีมงคล และพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อเรื่องความน่าอัศจรรย์ของธรรมชาติ ถึงแล้วครับ คนมาเที่ยวก็ไม่มากไม่น้อยนะ พอประมาณครับ
วัดถ้ำศรีมงคลนะ วงเล็บถ้ำดินเพียงนะครับ ก็ที่นี่ก็จะเป็นสถานที่ที่สวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะ ไปเลย
ตรงนี้ก็น่าจะเป็นโบสถ์วิหารที่คนมา ทำบุญทำสังฆทานกันนะครับ มาถึงถ้ำก็จะมีไกด์นำทุกครั้งนะครับ วันนี้ผม
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่วัดถ้ำศรีมงคลหรือวัดถ้ำดินเพียงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางลงถ้ำนะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 30 มกราคมนะครับ คนมาเที่ยวเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในถ้ำแล้วกันนะครับ
ลงบันไดขั้นสุดท้ายครับ ทุกอย่างเป็นของจริงทั้งหมดนะครับ ค่อยๆเดินไปครับ ทุกท่านครับผมระวังหลุมน้ำทางด้านขวาสุดนะครับ ให้ห่างไว้ประมาณ 50 เซนนะครับ หลุมน้ำครับผมทางด้านขวาสุดนะครับ
โอ้ จริงลูกกัน เรามาแล้วเราต้องไปให้ได้
แล้วก็เดินทางนะครับ
บอขีดเม็ดแรก
ที่เป็นเยอะนะครับ เป็นโค้ง เราหมดแล้วนะครับ
เป่าเขาได้บ่ทันนั้น
ได้ครับ ได้ครับคน120 กิโลสามารถมุดได้หมดนะครับ
เนาะ หายใจไม่อิ่ม เอาก็เปิดออกก่อนนิดนึง
ถ้ำ เปิดได้
ถ้ำไหนตัว เอาเย็นดีเนาะ เอาไปได้บ่ จัดการให้ก็ได้เด้ เอียงซ้ายหมูก็เป็นทางไปบ่ได้เอียงลงต่ำกันนั่นก้มลงต่ำกันนั่นเออก้มต่ำๆผู้ใหญ่
หมู
เออ กล้องนานบ่น้อยๆหมู ต่ำลงอีก เออต่ำลงอีกเออป้องน้อยเออ กูจอยกูไปอย่างนี้กูยืนได้ บุญหลายเลยรอดได้ มาสนาอะไร ลง
เดี๋ยวรอหมู่คณะสักครู่นะครับได้ครับผมถ่ายรูปภาพได้นะครับผม เป็นถ้ำของเราครับ ไปจุดที่2ไปกราบไหว้หีบศพของปู่อิน Nan Khanann ก่อนนะครับแล้วเราจะไปจุดที่3ต่อไปค่อยๆเดินทางด้านนี้ครับ นะครับผม
ผ่านจุดแรกไปแล้วความสวยงามก็จะมากขึ้นตามลำดับนะครับ
นะครับผม ค่อยๆเดินทางครับ
แต่เขามากับ15 กิโล
ถ่ายสู่ถ่ายส่งคอยนะ
ครับผมค่อยๆเดินทางนะครับรถท่องเที่ยวครับผม
กูได้ไปทายมาส่งรถกันเหตุกันเลย
ทุกอย่างครับผมเป็นของจริงทั้งหมดนะครับ เราตกแต่งเพียงระบบไฟฟ้าอันนี้เป็นของจริงและของเดิมทั้งหมดนะครับ
อืม
ค่อยๆเดินทางครับผมนะครับ จุดที่ไกด์ยืนอยู่ตรงนี้ครับผมตรงกลางจะเป็นร่องน้ำนะครับขอให้ทุกท่านครับผมเดินชิดทางด้านซ้ายนิดนึงครับผมเดินทางด้วยครับ
เขาเคยมาสำรวจไหมคะ
ไปเนี่ย
ไปไหน
นั่นน่ะ
โอ้ พวกนักข่าวก็บอกว่า
ค่อยๆเดินทางครับ ที่เกิดอะไรไปได้เรื่อยๆนะครับผมนะครับ ใช่ครับผมเพราะว่า เวลาของไกด์ไม่เพียงพอครับผมเราเดินไม่ชมทางไม่ได้แต่ว่าทุกเส้นทางที่เราไปนะครับที่ออกจากแผนที่ในถ้ำแล้วนะครับผมทุกเส้นทางครับผมมันจะยากลำบาก ต้องมุดต้องเลื้อยความลำบากก็ประมาณ
การชมถ้ำครั้งนี้ผมได้เข้าชมพร้อมๆกับพี่ๆคณะ ถ้าดูจากเสื้อแล้วน่าจะมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็มีพี่ข้างหลังผมอีก2คนรวมแล้วน่าจะ 10คนได้ครับ
ครับผมเดินทางครับ มาทางด้านนี้นะครับ
ตรงนี้บ่สมใหญ่
ค่อยๆเดินทางนะครับผมการเดินทางในเมืองแม่น้ำบาดาลของเราครับผมจะลำบากนิดนึงนะครับ
ได้มาอยู่นี่ก็เป็นบุญวาสนาแล้ว อืม เนาะได้มามื้อนี้เนาะ
บางที่ครับผมได้มุดได้ลอดได้เลื้อยลำบากนิดนึงนะครับ
ประทับใจสุดๆก็ว่าข่อยสิบ่มาได้มื้อนี้ข่อยได้มาบ่
ค่อยๆเดินทางครับผม มาเลยครับ ดีครับผมใช้เวลาเดินทาง9 วัน 9 คืนนะครับคนที่ไปได้ครับผมเป็นพระธุดงค์ครับสามารถเดินทะลุได้นะครับ
แสดงว่าหน้าฝน
ยืนตรงนี้ก่อนครับเพราะว่าใกล้จะ
ในความรู้สึกส่วนตัวผมก็สบายและเงียบสงบนะครับ ถึงแม้บางจุดในถ้ำอาจจะแคบไปบ้างนะ
เดินมาเลยครับ ผมเข้าไปขอขมาลาโทษก่อนนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยเดินขึ้นสู่เมืองมนุษย์นะครับ
อ๋อเดินขึ้นนี่โอเค
ครับผม
และตรงจุดนี้ก็เป็นจุดที่ขึ้นมาจากถ้ำนะครับ
ส่วนตัวแล้วความรู้สึกแรกที่มาถ้ำแห่งนี้สำหรับผมนะครับ อันดับแรกจะ รู้สึกถึงความสวยงามในถ้ำครับ อันดับสองที่รู้สึกได้น่าจะเป็นความ เย็นใจและสงบร่มรื่นครับ ส่วนอันดับ3ความศักดิ์สิทธิ์รู้สึกว่ามีครับ ห่างจากวัดถ้ำดินเพียงไม่มากนัก ผมกำลังจะพาทุกท่านไปต่อที่วัด ผาตากเสื้อ ระหว่างทางไปวัดผาตากเสื้อก็จะเป็นทางที่ ไต่ขึ้นไปเขา นิดหน่อยครับ สองข้างทางก็จะเป็นวิวป่าผลัดใบนะ ก็บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ถึงแม้ว่าแดด ตอนนี้เป็นช่วงเวลาบ่ายนะครับ ขวามือเป็นวิวแม่น้ำโขงครับ ตรงนี้เป็นผาจุดชมวิวแม่น้ำโขงก่อนถึงตัววัดครับผม ก็จะเห็น แม่น้ำที่มาจากประเทศลาวเส้นเล็กๆครับ ไหลมารวมบรรจบกับแม่น้ำโขงที่เป็นเส้นใหญ่นะ ฝั่งนู้นคือประเทศลาวครับผม วิวตรงนี้ก็จะโล่งๆ คนน้อยแล้วก็ ลมพัดเย็นมากครับ เห็นถนน สายที่ไปจังหวัดเลยแล้วก็เชียงคานครับ ประวัติวัดผาตากเสื้อ อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย วัดผาตากเสื้อนอกจาก จะเป็นวัดที่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมแล้ว ยังเป็นจุดชมวิวแม่น้ำโขงที่ถือได้ว่าสวยงามมากๆ โดยเป็นจุดที่แม่น้ำจากประเทศลาวไหลมาบรรจบกับแม่น้ำโขง แบ่งเส้นเขตแดนระหว่างสองประเทศพอดี เกิดเป็นทัศนียภาพที่สวยงาม วัดผาตากเสื้อ ชื่อเดิมวัดถ้ำพระ เป็นวัดปฏิบัติธรรมที่ตั้งอยู่บนเขา โดยหลวงปู่เพชรปทีโปได้เดินทางมาปฏิบัติธรรมบริเวณถ้ำพระ และได้ก่อตั้งวัดผาตากเสื้อขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2477 ต่อมาได้อัญเชิญพระสารีริกธาตุมาประดิษฐานเมื่อ 2 เมษายน 2550 เพื่อให้เป็นที่สักการะบูชา ของพุทธศาสนิกชนทั่วไป เครดิตข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ palanla.com ครับ จุดนี้คือจุดชมวิวภายในบริเวณวัด สกายวอล์ควัดผาตากเสื้อ เป็นพื้นกระจกใสยื่นออกไปหน้าผาประมาณ 6 เมตร ด้วยความสูงจากระดับน้ำทะเลราว 500 เมตร เป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดหนองคาย ที่แห่งนี้ถือเป็นสกายวอล์กกระจกใสแห่งแรกของไทย เปิดทำการให้นักท่องเที่ยวใช้เป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 5 เมษายน 2559 และผมก็พาทุกท่านมาถึงที่วัดหินหมากเป้ง อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย วัดปฏิบัติธรรมอันแสนสงบริมโขงที่อยู่คู่จังหวัดหนองคายมายาวนาน เดิมเคยเป็นที่ปฏิบัติธรรมของหลวงปู่เทศ เทศรังสี พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งภาคอีสาน และเป็นพระที่ปฏิบัติเคร่งครัดด้านกรรมฐานอีกท่านหนึ่งของประเทศไทย โดยชื่อหินหมากเป้งนั้นเป็นชื่อหิน3ก้อนที่ตั้งเรียงรายกันอยู่ริมฝั่งโขงที่หน้าวัดนี้เอง อันมีรูปลักษณะคล้ายลูกตุ้มเครื่องชั่งทองคำสมัยเก่า คนพื้นที่เขาเรียกว่าเต็งหรือเป้งย้อย คำว่าหมากเป้งเป็นภาษาภาคนี้ ผลไม้หรืออะไรก็ตาม ถ้าเป็นลูกแล้วเขาเรียกหมากขึ้นหน้า เช่นหมากม่วงหมากพร้าวเป็นต้น จุดที่ผมชอบที่สุดในวัดนี้ก็ตรงลานหินริมโขงนี่แหละครับ ก็เป็นจุดที่มีความสงบร่มรื่นแล้วก็ลมพัดเย็นมากครับ เป็นวิวที่สวยงามแล้วก็สบายตาสบายใจครับ เหมือนได้รับพลังบวกนะ คิดว่าอย่างนั้น ฝั่งนู้นที่เขตประเทศลาวไม่แน่ใจว่าเป็นวัดเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ที่ตรงข้ามกับวัดหินหมากเป้งนะ วัดก็ร่มรื่นด้วยพันไม้นานาพันธุ์ แล้วก็มีกุฏิพระเรียงรายอยู่ริมน้ำโขงครับ สถานที่สัปปายะเหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรมไม่ว่าจะเป็นของพระภิกษุสงฆ์เองก็ดีแม่ชีหรือผู้แสวงบุญทั้งหลายนะครับ วัดแห่งนี้ได้รับการจัดตั้งให้เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างเมื่อปีพ.ศ. 2523 หลังจากหลวงปู่เทศมรณภาพไปแล้ว มีการก่อสร้างเจดีย์เพื่อบรรจุอัฐิของท่าน ภายในมีรูปปั้นของหลวงปู่เทศ พร้อมจัดแสดงเครื่องอัฐบริขารและชีวประวัติของท่านอีกด้วย
ได้แวะมาสถานที่แห่งนี้แม้เวลาไม่นานนักผมก็ถือว่าอิ่มแล้วครับ และก็มาถึงจุดที่วิวดีที่สุดในทริปนี้ครับสำหรับผมนะ ตอนเช้าแก้ตัวนะครับ ตอนกล้องสั่นขาที่ไปอำเภอสังคมนะครับ ตอนนี้เป็นทางขากลับเข้าสู่ในเมืองบ้างนะครับ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นที่ อยู่ระหว่างอำเภอสังคมไปอำเภอศรีเชียงใหม่แล้วก็เข้าในเมืองนะ แล้วก็มาถึงตัวอำเภอศรีเชียงใหม่ในยามเย็นครับผม บรรยากาศดีกำลังดีมากครับ ตรงที่ลานพญานาคเจ็ดเศียรอำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย พญานาคเจ็ดเศียรอำเภอศรีเชียงใหม่ที่เห็นอยู่นี้ มีนามว่า พระยาศรีสุวรรณหงษ์สัตตนาคราช ลานอเนกประสงค์ริมน้ำโขงจุดนี้ยังเป็นสถานที่ที่ใช้ในการรำบวงสรวงบูชาพญานาคที่ยิ่งใหญ่อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดหนองคาย ในทุกปี ประวัติพญาศรีสุวรรณหงส์สัตตนาคราช บริเวณลานเบิ่งเวียง ริมฝั่งแม่น้ำโขง อำเภอศรีเชียงใหม่ ตรงข้ามคือนครหลวงเวียงจันทน์ ตามคำบอกเล่าของหลวงปู่คำพันธ์ ดังนี้ พญานาคาธิบดีศรีสัตตนาคบาดาล สายพันธุ์ของพญามุจรินนาคราช คือพญานาคเจ็ดเศียร ซึ่งสืบสายพันธุ์มาจนถึงพญาศรีสัตตนาคราช วงเล็บนาคาธิบดีศรีสัตตนาคบาดาล ซึ่งเชื่อว่าเป็นกษัตริย์แห่งพญานาคฝั่งลาว ส่วนฝั่งไทยคือพญาศรีสุทโธนาคราช วงเล็บนาคาธิบดีศรีสุทโธ เป็นกษัตริย์พญานาคฝั่งไทย แต่เป็นพญานาคเศียรเดียว ซึ่งกล่าวว่า ทั้งสองราชาพญานาคนี้เป็นสหายกัน
มีนิสัยอ่อนโยน มีเมตตา ไม่ชอบการต่อสู้ ชอบมาปฏิบัติธรรมที่พระธาตุพนม โดยมอบหมายให้เหล่าพญานาค6อำมาตย์ดูแลแทนในระหว่างที่หลบมาจำศีลภาวนา ตระกูลพญาศรีสัตตนาคราชมีความเด่นสง่างามด้วยมี7เศียร ซึ่งถือได้ว่าเป็นตระกูลพญานาคที่มีมาแต่พุทธกาล มีความใกล้ชิดพระพุทธองค์และพระพุทธศาสนา บรรยากาศยามเย็นของริมโขงตรงจุดนี้ก็ดีมากครับ ตอนเย็นก็จะมีคนมาวิ่งเดินปั่นจักรยานออกกำลังกายอยู่เรื่อยๆครับผม สำหรับผมคิดว่าพญานาคน่าจะมีอยู่จริง แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่ามีจริงหรือเปล่า เจอกันใหม่คลิปหนองคายและความเชื่อ EP 2 นะครับ สวัสดีครับ